สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนหวังดีกับประเทศไทยก็คงจะไม่ปล่อยเข้ามา แต่ว่าอย่างที่เราทราบนะครับบางทีมันมีผู้เรื่องของผลประโยชน์แล้วก็ส่วนได้ส่วนเสียอะไรต่างๆ เพราะพวกนี้เอาจริงแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรามองแค่ ผลที่ตามมาแค่แค่หน้าเดียวหรือแค่มิติเดียวเนี่ยก็อาจจะมองว่าโอ้ยแค่ต่างชาติไม่กี่คนแค่ต่างด้าวไม่กี่คนไม่เป็นไรหรอกเอาเงินดีกว่าสำหรับคนที่ชอบรับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วพวกนี้เข้ามาสร้างความเสียหายเยอะนะครับมาก่อคดีบ้างอะไรบ้างบางทีก็มาออกลูกออกหลานกันอีกจริงๆแล้วเนี่ยแหมจะว่าเราไม่มีมนุษยธรรมมันก็ไม่ใช่คือถ้าเกิดว่าคุณเจตนาดีเนี่ยคุณก็อย่ามาออกลูกออกหลานกันเลยตั้งใจออกลูกออกหลานให้มาเกิดในประเทศไทยแล้วก็มาขอสัญชาติหรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับเหตุเกิดที่ก็เชียงใหม่นะครับสสถานีรถไฟเชียงใหม่เลยก็มีการรวบต่างด้าวสิบสามรายหลบหนีเข้าเมืองก่อนที่จะเดินทางไปกรุงเทพ ก็นั่นแหละครับผมก็ทางต่างด้าวมีการเผยว่าจ่ายเงินคนละ หกพันห้าร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทให้คนพาเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติที่เชียงรายก่อนพาไป พาไปพักในบ้านแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ ซึ่งพอรุ่งเช้านะครับก็มีรถสี่ล้อแดงรับไปสถานีรถไฟเผยที่นั่งรถไฟเพราะต้องการเลี่ยงด่านนะก็มันก็จะสะดวกนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> รถไฟเนี่ยน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งเลยที่ต่างด้าวเขาจะ มากันเยอะเพราะว่าเหมือนได้ยินข่าวเหมือนกันว่า รถไฟเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้โหต่างด้าวเยอะมากโดยเฉพาะรถไฟที่ข้ามพรมแดนคือจริงๆเหมือนกับว่า จะมีรถไฟบางสายหรือเปล่าโดยเฉพาะจากเชียงใหม่นะครับที่สามารถผ่านเข้าไปที่รัฐฉานหรือว่าอะไรได้ประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ก็เป็นช่องทางแหละที่ต่างด้าวเขาก็จะ สามารถเข้ามาหรือว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่ง จากรายละเอียดของข่าวนะครับเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงใหม่นำโดยพลตำรวจพันตำรวจตรี สุธีรเทพโพนฤมิตรสวตมจังหวัดเชียงใหม่เข้าจับกุมแรงงานต่างด้าวรอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาเป็นชายหกคนหญิงเจ็ดคนรวมสิบสามคนคาสถานีรถไฟเชียงใหม่ขณะที่ทั้งหมดกำลังหอบหิ้วกระเป๋าเดินทางขึ้นรถไฟเข้าสู่กรุงเทพมหานครก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่ปิงอำเภอเชียงใหม่ดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยแรงงานต่างด้าวทั้งหมดพากันผิดหวังไม่ได้เข้าไปทำงานในกรุงเทพตามที่ตั้งใจเพราะอีกไม่กี่นาทีขบวนรถไฟก็จะออกเดินทางแล้วนะก็แน่นอนนะครับว่าทางฝั่งเราก็รู้แหละว่า ช่องทางไหนที่ต่างด้าวจะมานะครับก็ต้องตรวจเข้มข้นเข้มงวดกันนิดนึงซึ่งแน่นอนนะครับว่า ทางก็คือทางตำรวจก็ได้เผยว่าชุดสืบสวนของเชียงใหม่เนี่ยก็ มีการร่วมกับทางตม.ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมารอขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางไปยังพื้นที่ชั้นในจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานสืบสวนปราบปรามสืบสวนเพื่อจับกุมจากนั้นได้วางกำลังสังเกตการบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟพบกลุ่มคนต่างด้าวแสดงอาการพิรุธเลิ่กลั่กเพื่อเมื่อให้เจ้าหน้าที่ ตรวจนะครับจึงจับกุมได้หมดก็ประมาณนี้ สอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้รับการสารภาพว่าลักลอบลักลอบเดินทางจากประเทศเมียนมาเข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติจังหวัดท่าขี้เหล็ก จากจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาเข้ามาแม่สายเชียงรายจากนั้นก็มีรถกระบะมารับเดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงกลางคืนเมื่อมาถึงเชียงใหม่ก็ถูกนำไปพักที่บ้านพักกลางสวนแห่งหนึ่งพร้อมกับยึดโทรศัพท์ทุกไว้ทุกคนเพื่อป้องกันการแชร์พิกัดจากนั้นรุ่งเช้าก็มีรถสี่ล้อแดงมารับไปส่งที่สถานีรถไฟโดยแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้บอกว่าจ่ายเงินให้กับกลุ่มคนที่อ้างว่าจะพาไปทำงานกรุงเทพคนละ หกพันห้าร้อย ถึงถึง เก้าพันห้าร้อย บาทส่วนที่เดินทางด้วยรถไฟก็เพื่อหลบเลี่ยงด่านตรวจตามเส้นทางแต่ก็ยังไม่ทันออกเดินทางก็ถูกจับได้เสียก่อนสำหรับผู้ต้องหาทั้งหมดก็หลังจากหลังจากนี้นะครับ ถูกก็จะถูกผลักดันหลังจากที่จะโดนโดนดำเนินคดีหรืออะไรต่างๆก็จะถูกผลักดันกลับประเทศตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปแหมพอผลักดันออกก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่าก็แค่โดนผลักดันออกเลยดูถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ผลักดันเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเป็นวัฏจักรเป็นวงจรไป จริงๆก็มีคนบอกนะครับว่าเส้นทางรถไฟของทางภาคเหนือนี่มันจะไปเข้าพม่าได้ทางลัดฉานหรืออะไรแต่ว่ากรณีถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบถูกกฎหมายก็คงจะนั่งรถไฟสบายๆนะครับมีการตรวจหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบผิดเนี่ยคือผมเชื่อว่ารอยต่อรอยต่อบริเวณชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าไม่ว่าจะเป็นลัดฉานหรืออะไรตรงอะไรต่างๆก็คงจะมีการตรวจนี่แหละ ประมาณนี้ซึ่งมันคงสะดวกสำหรับคนที่ทำงานถูกกฎหมายแต่ว่าเขาคงใช้วิธีเข้าทางช่องทางธรรมชาติมีช่องทางติดต่อกับคนที่นัดไว้นัดพบไว้หรืออะไรอยู่แล้วแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์หรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องพอเข้าประเทศไทยเนี่ยแหละครับแล้วมาตามรถไฟอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่อาจจะไม่ค่อยมีคนตรวจมากนะมันไปยาวๆเลยดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็สามารถดักไว้ได้ก่อนประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะมีเยอะแยะมากมายแหละ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ